เปิ๊บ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 แป้ง
โอ้โห
แป้ง
โอ้โห
พี่ เมื่อกี้แบบว่ามันพุก เปิ๊บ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 แป้ง
โอ้โห
ปาดของเพื่อวางผล
First blood.
ปาดของเพื่อวางผล ตายเลย
อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยังบ่กดอีกไปกดทำไมสูโอ้ยอีตนสัตว์นะครับครับท่อมันท่อ
สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบผมGUTU X2 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้คือว่าผมกำลังแบบว่านั่งกินปีโป้อยู่นะครับผมแล้วอยู่พี่แก๊สก็เข้ามาใน Discord ครับบอกว่าเฮ้ยมีคนแบบขอมาเยอะอะว่าแบบให้ไป1-1กับพ่อหนุ่มเสื้อแดงอะที่ว่าตึงๆที่สุดใน FreeFire ผมก็งงเอ๊ะใครอะ พอพี่แก๊สพูดถึงชื่อบาวันเท่านั้นแหละโอ้โหขนลุกเลยแต่ไม่เป็นไร คนดูก็ขอกันมาเยอะผมก็จัดให้ครับผมจะแบบยิงหัวคมที่สุดในจักรวาลให้คนดูดูนะครับผมก็ใครชอบอย่าลืมมาดูกันครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะเราไปดูคลิปกันเลยครับทุกคนไป
เอาละครับทุกคนนะผมตอนนี้เป็นศึกใหญ่นะครับในเกมแรกเราจะแบ่งออกไปทั้งหมด2เกมด้วยกันนะครับน้องๆทุกคนสำหรับ EP นี้เนี่ยจะเป็น EP แรกที่เราถ่ายกับน้องกูตู่เพื่อลงช่องในช่องกูตู่ X2 นะครับส่วนใครที่ดูคลิปนี้ในช่องกูตู่อยากจะดูว่าแมตช์2ในเกมที่2เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมให้ไปดูในช่องบราวันต่อได้เลยนะครับน้องๆทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในแมตช์นี้1 vs 1 ระหว่างกูตู่กับบาวันนะครับน้องๆนี่เป็นแบบช็อตต่อช็อตนะครับแบบว่าเดือดๆเลยนะเดี๋ยวพี่จะจับกล้องของบราวันไว้ให้แล้วก็จับกล้องของทั้งคู่สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับผมจะได้เห็นมุมมองของทั้งสองฝ่ายว่าเป็นยังไงบ้างและนี่เป็นเกมแรกตั้งแต่ประวัติศาสตร์โลกจารึกเลยนะครับน้องๆทุกคนว่าคือยังไม่เคยมีการเล่น1-1กับบาวันหรือว่ากูตู่มาก่อนนะครับน้องๆทุกคนแล้วก็นี่แบบไม่ได้เมคนะไม่ได้จัดฉากนะครับน้องๆนี่คือสดๆตึงๆเลยชนะคือชนะแพ้คือแพ้น้องๆทุกคนไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้ระหว่างบาวันกับกูตู่ใครจะตึงกว่ากันไปดูกันครับทุกคนครับผม let's go เฮ้ยไหนน้องโต
ครับผม
เฮ้ยเป็นยังไงจะได้เจอกับเทพเจ้าบาวันนี่เขาล้านซับนะฮัลโหล
เขินๆนิดนึง
เป็นยังไงมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์วะ
ประมาณ 55% ครับ
7K 15% นี่เยอะไปนะนี่จะดูถูกบาวันมากเกินไปแล้วเอาเป็นเปอร์เซ็นต์เดียวพอน้องฮัลโหล กินพร้อมป่ะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้
เฮ้ยนี่ตื่นเต้นแทนรู้ป่าวว่านี่เป็นแมตช์อีกแมตช์หนึ่งที่พี่แม่งโคตรอยากจะดูเลยอะอยากจะเห็นคู่นี้แม่งมาเจอกันสัสๆเลยอะนอกจากกูตู่กับอายูโอเคนะคู่หนึ่งที่พี่อยากจะดูมากๆเลยคือคู่กูตู่ 1-1 กับบาวันซึ่งคู่นี้แม่งไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับทุกคน ชื่อจะเป็นยังไงวะอ่ะอันนี้คือเชิงไฮไลท์เป็นเล่น one shot
ได้เลยครับ ซื้อปืนมาเรียบร้อย
ไปเลย เชี่ย จะเป็นยังไง
M500 ด้วยพี่ Desert ไม่มี
มันจะเป็นยังไง ศึกระหว่างไฟ กับ กูตู่สีอะไร บาวันเขาเป็นไฟไงโบเคนเป็นไม่ได้โบเคนเอาฟ้าไปแล้วโบเคนเป็นน้ำแข็งเป็นน้ำปะ
ผมสีฟ้า แล้วผมเอาสีอะไรดีอะพี่
เอาสีม่วงแล้วกัน เหมาะกับว่า
สีม่วงเลยเหรอ
ความเป็นพลังของชายเป็นยอดชายอะไรอย่างเงี้ย
ได้พี่ได้ ได้หมดได้หมด
โอ้โห ไม่มีปฏิเสธด้วยโอ้โหนึกว่าแบบไม่เอาพี่ เป็นยอดชายก็ได้ปล่อยเขาเล่นกันนะครับทุกคนครับผมเราจะไม่กวนสมาธินะครับน้องๆจะได้ให้เขาแบบว่าโชว์
ได้เลยได้เลยได้เลยพี่
skill การ play อย่างเต็มที่นะทุกคน
<laughs>
นี่เป็นคู่ที่เดือดมากๆจริงๆครับทุกคนต้องบอกว่านี่เป็นแบบคือทั้งคู่คือแม่งตึงมากอ่ะ มีโอกาสสูงมากที่จะแบบ หัวแตกได้โดยที่แบบโผล่มาเพียงแค่
ปัดซ้ายปัดขวาเพื่อเข้าหลังปัดซ้ายปัดขวาแป้ง
ปลายฝนนะครับทุกคน
แป้งพี่ไม่โดน เกือบโดนพี่แก๊สเกือบโดนเมื่อกี้เกือบโดนพี่แก๊ส
แล้วช่วงนี้เนี่ย ช่วงนี้บาวันนี้
แป้งเข้าหัวพี่แก๊สไปหนึ่งนะ
ไปอยู่ในโลก FiveM ด้วยใช่ไหมเห็นบอก
ยิงโดนหัวไปแล้วพี่แก๊สหนึ่งนัด
ตึงว่ะตึงว่ะตึงว่ะ ตื่นเต้นแทนทั้งคู่เลย
ได้ของ
เอ่ยมันยังไงเอ่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ตาย มันเล่น M500 มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วคิดมันเล่น M500 มันโอ้โห เกินไปเป้า
มาแล้วผมมาแล้ว
น้องตู่เมื่อกี้มันยิงหัวได้เม็ดนึงอะมันแดงเถือกเลยมัน M500 มันไม่ตาย damage 125
ใช่ ไม่ตายพี่ไม่ตาย ผมโป
เกินไปแล้วคินเกินไปแล้วนี่มันราชายิงหัวนะน้องคินไม่ใช่เด็กกระโปรงนะน้องคินเองจะมาเล่น
รล็อกหัวไง ปั๊บ
M500 อย่างนี้มันจะได้เหรอ
ปึ๊บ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 แป้ง
โอ้โห
แป้ง
โอ้โห
พี่ เมื่อกี้แบบว่ามันพุก ปึ๊บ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 แป้ง
โอ้โห ระยะจูบ
ใช่ไม่ได้ลากเลย
เอาจริงๆเมื่อกี้ถ้าคินมันเล่น Desert Eagle นะ ตู่เรียบร้อยไปแล้วนะ
<laughs>
เพราะว่า มันแดงเถือกไปแล้วหนึ่งเม็ดอ่ะ
ใช่
แต่ประเด็นคือมันเป็น M500 มันเป็น M500 มันเลยเม็ดเดียวไม่ตายไง
ใช่พี่
จังหวะเมื่อกี้เนี่ยบาวันยิงไปแล้วนะแดงแล้วนะถ้าเป็น Desert Eagle นี่คือไม่เหลือเรียบร้อยไปแล้วจบไปแล้ว
เพราะว่าแบบว่ามันไม่มี Desert ขายอ่ะพี่ พี่ปรับยังไงไม่รู้ <laughs> Desert ไม่มี
โอเคไม่มีใครบอกกูวะ
Desert ไม่มี
ไม่มีใครบอกกู ไม่มีใครบอกกูละจะได้เอาใหม่ไม่ได้เมื่อเกมเริ่มมาแล้วเราจะไม่สปิริตครับทุกคนเราจะไม่กดเริ่มเกมใหม่นะครับเพราะว่าถือว่าแบบสปิริต
นี่แหละ
คนที่เก่งจริงๆจะต้องเล่นได้เฮ้ย
เฮ้ย ล่วง
ชิบหายแล้ว
ฟุกฟุก
ชิบหายแล้วไอ้คินบอกพี่มันไม่มี Desert พี่ทุกคนเราจะไม่กดเริ่มเกมใหม่นะครับเพราะว่าถือว่าแบบสปิริต
เฮ้ย ล่วง
แล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาเลยสองควงไม่มี skin ด้วย
มาแล้ว
เฮ้ยแต่ว่า ID นี้มี skin ไม่ใช่เหรอวะทำไมคุณไม่ใส่
ปืน สไนไหม
skin ไม่ได้สวมใส่ skin นั่น
ว้ายจะตายแล้ว
เออ
ผมไหวพี่ผมไหว
แล้วโดดยิง
ผมมีพลังขึ้นเต่าด้วยนะ skill ผมอ่ะมันสามารถปล่อยพลังจ่อยว่าศัตรูได้พี่รู้ป่ะ นี่
มาแล้วครับ
ปล่อยพลังแบมปล่อยพลัง
เฮ้ย
ปล่อยพลัง
โอ้โห
ปล่อยพลัง แป๊ก
เฮ้ยแดงเถือก
ไม่โดนไม่โดน กลับโดนพี่กลับโดน ปาดสายเพื่อบางผล
อังโอ้โห ระยะจูบ
หลบไม่ทันหลบไม่ทันเมื่อกี้ ปาดสายเพื่อบางผล เอาจริงนะพี่แก๊สปิดตาข้างนึงเล่นแล้วนะ
โอเคเกินไปละ
เหมือนตอนเราเล็งปืนอ่ะพี่สังเกตไหม
ชิน ไอตูมันปิดตาข้างหนึ่ง
เราเล็งปืนอ่ะ เราจะต้องปิดตาข้างหนึ่งเพื่อที่จะเหนี่ยวไกลลั่นไกล
ชินปิดตาสองข้างเลยเกียร์ทับไปเลย
ถ้าเราไม่บิดตามันเหนี่ยวไกลไม่ได้พี่
เฮ้ย
บิดตามันเหนี่ยว
ไกลไม่ได้พี่
ผมบอกแล้วเราต้องปิดตาข้างหนึ่งอ่ะเหมือนตอนเราถือปืนอย่างเงี้ย มันจะยิงแม่นมาก
เกินไปเปล่า เชี่ยช่างมา
มาแล้ว กระเป๋ากระต่ายของ IOK ที่ผมใส่อยู่พี่แกรู้ไหมเนี่ย ว้าวไอวอลไม่ติดไอวอลไม่ติดไอวอลไม่ติด อันนี้เล่นแบบ slow motion เขาเรียกว่า slow motion slow motion ว้าไม่โดน ปาดซ้ายเพื่อวางผล ปาดขวาเพื่อวางผล ปาดขวาเพื่อวางผล ตายเลย ผมนิดนึง เพื่อความคม
โอ้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ตึงพอสมควรเลยนะครับเนี่ยทุกคน
ได้ครับได้
2นี่แบบว่าดูไม่ออกจริงๆว่า ใครจะอยู่ใครจะไปอ่ะโอ้โห
เฮ้ย พี่โดนเฉย ได้ครับได้
2นี่แบบว่าดูไม่ออกจริงๆว่า
ใครจะอยู่ใครจะไป เฮ้ย
หลับตายิง
ไม่ได้จริงๆ โผล่ไม่ได้จริงๆว่ะคู่นี้
ใช่ ใครโผล่ตายนี่แน่นอน
อย่างนี้ต้องไปเจออู่จุนแล้วมั้ง
อุ้ย พี่อู๋นี่โนหนึ่งเลยนะ
เออ ต้องมาเจออู่จุนแล้วอย่างเงี้ย
เจออูจุนเสร็จแล้วก็เจอพี่แก๊สต่อ
เออ
แต่
แต่พี่กันนี้ไม่มีใครไหวหรอกพี่กันนี้ไม่มี
ว่าต้องผ่านกูตูก่อนนะ ก่อนจะไปเจอกับอูจุนกับพี่แก๊สอะใช่ไหม
เออต้องผ่านกูตูก่อน ไปเลย บวกเลยบวกเลย
โอเคครับ
เฮ้ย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 
ปาดขวาหวังผลแป้มปาดขวาแป้มปาดซ้าย ไปไม่โดน <laughs> ขี่คอแล้วพี่เมื่อกี้
First blood.
<laughs> ขี่คอแล้วพี่เมื่อ
First blood.
กี้มา เข้าสู่โหมดจริงจัง นะครับทุกคนแป้งแป้งแป้ง จริงจังผมมาละ โหมดจริงจังกูตู X2 เฮ้ยเขาหัว คนดูเห็นเป้า เฮ้ยเขาหัว โอ้โห3 นัดเลยทุกคน เฮ้ยเขาหัว
โอ้โหสามนัดเลยทุกคน
3 นัดเลยเมื่อกี้ เพิ่มพลังแป๊บ มาครับ มาปืน AC80 ครับทุกคน โอ้โหแม็ดเดียวเลยทุกคนเห็นปะ
โอ้โหแม็ดเดียวเลย ทุกคนเห็นปะ
แบบว่าฟุกเขาเรียกว่าฟุก แต่ต่อไปนี้ผมต้องปิดตาเล่น เดี๋ยวผมแพ้นะครับ ผมต้องปิดตาเล่นละ ทุกคนผมเอาจริงแล้วนะผมกะว่าจะแบบว่าปิดเกมเกมนี้ไปเลยนะทุกคน ไอ้วอไอ้วอ แป๊บนะพี่แคท นะ เกมนี้แหละเราควรจะปิดละ ปาดขวาเพื่อวางผล ไม่โดน พันยาก่อนพันยาก่อนเดี๋ยวตายครับทุกคนพันยาก่อนเดี๋ยวตายครับ เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวตายหลบก่อนไอ้ว่าเหมือนกันเลยงงงงงง งงไปหมดแล้ว หลบหลบซ้ายหลบซ้าย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะตั้งใจอยู่ เฮ้ยบวกหายแล้ว พันยาพันยาด่วนพันยาด่วน ไม่โดนเลย ตั้งใจอยู่ ว้าว ไม่ได้ตั้งใจตกเลย
First blood.
ว้าวไม่ได้ตั้งใจตกเลย
First blood.
ต้องเพิ่มพลังทุกคนอีกต้องเพิ่มพลัง พลังจะตก มาปืนคู่ใจเรามาแล้วทุกคน ข้างหนึ่งยิงหัวนะจะยิงแม่นขึ้น ประมาณ 70% เป็นไง ผมบอกแล้วให้ปิดตาข้างหนึ่งยิงทุกคน เชื่อผมไหม
เนี่ย เฮ้ยโคตรเดือดมาในเกมที่2เรามาเจอกันใหม่ในเกมที่2มาเจอกันใหม่นี่เป็นเพียงแค่เกมแรกเท่านั้นนะครับทุกคนนะใครอยากจะเห็นเกมที่2นะครับผมไปเลยที่ช่องบาวันนะครับน้องๆมาเดี๋ยวเรามาดูเกมที่2กันดีกว่าน้องโต
ได้เลยครับ โอเค ผมก็เอาจริงเหมือนกันนะพี่เกม2อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการเล่น 1-1 นะครับผมกับบาร์1 EXE นะครับผมต้องบอกว่าตึงโป๊ะตึงเปี้ยเลยนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าผมอ่ะเชิงตึงมาละกอของผมอ่ะมันโนหนึ่งอ่ะโผล่ปุ๊บยิงหัวปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอยากได้เทคนิคนี้นะครับผมก็มาดูผม stream บ่อยๆนะครับเพราะว่าผม stream ผมก็แบบเล่นให้คนดูตลอดนะว่าเทคนิคยิงหัวยังไงเล่นยังไงยังไงยังไงยิงหัวแบบไหนเวอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูช่องของพี่บาวันด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนโอกาสหน้านะครับผมใครอยากดูคลิปไหนๆก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับบ๊ายบาย